คุณผู้ชมวันนี้จะรีวิวอาหารสั่งผ่านแอป Delivery วันนี้เราสั่งจากร้านที่ชื่อว่า Uncle Lee ครับ ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมครับ Line Man ในโปรโมชั่น แอล เอ็ม ห้าสิบ นะครับแต่ แอล เอ็ม ห้าสิบ รอบนี้คือมาแบบให้ใช้ครั้งเดียวนะครับ อายุ แอล เอ็ม ห้าสิบ มีประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะครับแล้วก็ให้ใช้ user ละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นจะปล่อยตอนเช้านะครับพอสายๆสัก สิบโมงกว่าๆนี่ก็จะหมดแล้วนะครับ หรือใครได้ตอนบ่ายมีไหมผมนะผมสังเกตดูตอนในบ่ายตอนหลัง สิบเอ็ดโมงต้นไปเนี่ยไม่ค่อยได้แล้วนะครับจะมีให้ได้ตอนเช้านี่เยอะมากไม่ต้องแย่งชิงเท่าไหร่ วันนี้เราสั่งร้านนี้ครับ Uncle Lee ครับร้านเขาราคาไม่แพงนะครับ เราสั่งข้าวผัดแมงภู่สี่สิบห้าบาทข้าวผัดข้าวกะเพราปลาดอลลี่ห้าสิบบาทครับเป็นครับเป็ดเสร็จเก้าสิบห้าบาทค่าส่งสิบเอ็ดส่งถูกครับสิบเอ็ดบาทลดไปสิบบาทเหลือนะครับแล้วก็ลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเบ็ดเสร็จจ่ายไปสี่สิบแปดบาทห้าสิบครับร้าน Uncle Lee ครับเราดูครับร้านนี้เป็นยังไง นะครับ นี่ร้านนี้นะครับ Uncle Lee นะครับร้านนี้เขา อาหารราคาไม่แพงครับอยู่ไหนอะเขาบอกว่าอยู่สุภาพงษ์สามแยกสามศรีนครินทร์สี่สิบนะครับเปิดทุกวันยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยครับ ศูนย์ศูนย์ถึงยี่สิบสามห้าเก้านะครับรีวิวก็โอเคเยอะอยู่นะครับรีวิวด้านดีก็มีเยอะอยู่ นะครับ น่าสนใจครับร้านนี้ราคาเขาไม่แพงเห็นไหมครับราคาต่างๆนี้ไม่แรงเลยเห็นไหมฮะ อืมเห็นไหมฮะราคาเขาไม่แรงนะครับ Uncle Lee นะครับคุณผู้ชมลองเข้าไปชมดูได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของที่เราสั่งแล้ว นะครับว่าได้มาแล้วเป็นอย่างไรนะครับ โปรโมชั่นเขาก็ดีนะครับราคาไม่แรงนะครับอืมถูกกว่าบางหน้าร้านบางร้านอีกนะครับเห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวดูกันครับของได้มาแล้วนี่นะครับคุณผู้ชมใส่ถุงรักโลกด้วยครับถุงย่อยสลายได้นะครับโอ้ นะครับถุงรักโลกย่อยสลายได้ด้วยนะครับจากพลาสติกรีไซเคิลนะเดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ยยังให้ช้อนมาอีกเนี่ยเราไม่ได้เอาช้อนนะครับช้อนพลาสติกเยอะแยะมากมายเลย จะเปิดร้านขายช้อนได้แล้วมีพริกน้ำปลาให้นะครับแทนแทนแทนมาแล้วคุณผู้ชมนี่ข้าวผัดปลาดอลลี่ โอ้ข้าวเต็มกล่องเลยข้าวเยอะนะครับไม่น่าเกลียดเลยครับมีปลาดอลลี่กี่ชิ้นเอ่ยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าชิ้นนะครับ อืมข้าวกะเพราปลาดอลลี่ครับโอ้โหอย่างเยอะครับสี่เท่าไหร่นะห้าสิบบาทครับเราใช้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดูครับอือหือ สั่งเผ็ดได้เผ็ดไหมเดี๋ยวลองชิมดูครับ อ่ะมาลองชิมดูนะครับลองชิมกันดูเป็นยังไงบ้างนะครับ อืมรสชาติดีครับสั่งเผ็ดได้เผ็ดถึงใจครับข้าวนุ่มนะครับข้าวนุ่มดีทีเดียว นะครับแต่ว่าผัดก็คือรสชาติกลางๆครับไม่เค็มนะฮะไม่เค็มเท่าไม่เค็มนะฮะ รสชาติกลางๆจะเค็มก็เติมน้ำปลาเอาอ่ะมาดูต่อกล่องต่อไปครับ นี่ ผัดกะเพราหอยแมงภู่ใหญ่เขาเขียนอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วมันก็คือหอยแมงภู่ชิลีครับ หอยแมงภู่ชิลีจะหอยแมงภู่ตัวใหญ่นะครับ อันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้สี่สิบห้าบาทดูดิ มีครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสองสามสี่ประมาณสิบห้าตัวครับหอยแมงภู่ชิลี นะครับรสชาติเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันรสชาติเขาเป็นยังไงนะครับ อืมนะครับหอยกุชิลีโอ้น่ากินทีเดียวครับอย่างเนี้ย เดี๋ยวชิมดูหน่อยนะนะลองชิมดูครับ ลองชิม อืม ก็โอเคครับข้าวหม้อเดียวกันนะนะข้าวก็ต้องนุ่มเหมือนนะ ถ้าแข็งก็แข็งข้าวหม้อเดียวกันแหละ นะครับ แต่ว่าเผ็ด เผ็ดกำลังเผ็ดน้อยกว่าไอ้ ผัดปลานิดนึงแต่ก็ถือว่าเผ็ดโอเคครับใช้ได้ ไม่เค็มนะครับรสชาติอ่อนๆกลางๆทำมากลางๆอยากกินเค็มก็เติมน้ำปลาเอาถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับสี่สิบห้าบาทครับข้าวเต็มกล่องกล่องเบลอเลย นะครับอันนี้ห้าสิบบาทปลาดอลลี่ ผัดกะเพรา ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับร้าน Uncle Lee เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับอยู่ที่สุภาพงษ์สามนะครับ ร้านไหนดีนะครับ เราก็อวยร้านไหนห่วยเราก็ด่าเพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเองขอบคุณและสวัสดีที่ตามรับชมครับ Rider Review